หลังผมนี่คือแบบ ทำไมดีแฟนเก่าขายอยู่ ไม่กล้าเจอ จบกันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ ทำเขาไว้เยอะแล้วเขาอยู่ทั้งครอบครัวด้วย นี่ครับเป็นร้านเก่าผมที่เคยซื้อมา จริงร้านนี้ขายดีนะ
ค่ะร้านอันนี้
อันนี้เท่าไหร่เออตัวเอง
สองร้อยสิบบาทจ้ะ
สองร้อยสิบบาทแล้วน่ารักดีตัวเองท่าไปดูหน่อยดิเห็นไหม ทรงครอปเนี่ยใส่กับยีนสวยมากเลย สวัสดีเพื่อนๆครับห่างหายกันไปนานนะฮะกับการทำคลิป วันนี้นะฮะเพื่อนๆผมจะพาเพื่อนๆไปตลาดประตูน้ำแล้วก็ ฝั่งแพลตตินั่มด้วยครับเนื่องจากคลิปที่ผ่านมาที่เราทำเกี่ยวกับประตูน้ำโหยอดวิวเยอะมากเลย ผมเชื่อว่าเพื่อนๆก็คงอยากดูว่าอัปเดตตอนนี้เสื้อผ้าไปถึงไหนกันแล้วนะครับพร้อมแล้วตามมาเลย
Yeah, every day that's you and me. All day that's us, boo. Came through with that new thing. See, I don't know why I trust you. Crazy now, I'm just too on. Maybe now I'm just too gone. Maybe now I'm just looking for that same vibe that you on. Cause I'm out here with my boys, going crazy in this bitch.
ตอนนี้ผมมาถึงที่แพลตตินั่มประตูน้ำแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาเดินที่แพลตตินั่มก่อน มาดูซิว่าตอนนี้ไปถึงไหนแล้วแล้วก็ร้านค้านี่ เจอปัญหาโควิดนี่โดนปิดไปเยอะไหม เข้าไปดูกันเลยดีกว่า โอ้โห เสื้อผ้าสีสันสดใสเลย ร้านนี้สวยดีฮะ โอ้โหร้าน ตัวนี้สวยดีนะดูวิ่งวับวิ่งวับ มีสามสี โหนี่ใกล้ใกล้หน้าหนาวแล้วน่ารักดีอ่ะ สายหวานชอบมากเลยผมเชื่อได้เลย ดูสิเป็นทรงครอป แนวเสื้อผ้าทรงครอปนี่ก็ยังขายได้อยู่นะผมว่ามันเป็นแบบ มันข้ามปีอ่ะ เนี่ยทรงครอปแล้วก็แนวรูดๆอะไรอย่างเงี้ย จะถามเสื้อ จะถามแม่ค้าหน่อยแม่ค้าไม่อยู่ อ่ะเดี๋ยวไปเดินเดินไปดูก่อนดีกว่าแล้วค่อยมาถาม เป็นเดรสก็มี โอเคตามมาเลยโอ้มีร้านปิดด้วย โหร้านนี้ก็สวย กระโปรงสวยมากอ่ะ ดูดิ นี่นะฮะมีร้านให้เช่าด้วยนะฮะใครสนใจจะเช่า โอ้โหเพียบเลย ใครสนใจจะเช่าฮะอยากฆ่าตัวตายตอนนี้ก็เลยเชิญเลยฮะ เดินไปเรื่อยๆดีกว่า นี่ไปงานฮะ ใกล้ช่วงฤดูไปงาน มาดูได้ครับร้านนี้ฮะ อยู่ชั้น เอฟ หนึ่ง สวยเลย ชุดไปงานแต่งเยอะมาก โอ้โห ตอนนี้เราอยู่ที่ชั้นหนึ่งนะฮะ โอ้ คนไม่เยอะเท่าไหร่เรามาตอนนี้เรามาประมาณช่วงบ่ายโมง สังเกตได้นะ นี่ชั้นชั้นหนึ่งนะแต่แบบ แต่แบบประมาณว่าห้องว่างเยอะมากเลยเพื่อน ดูดิ สังเกตได้นะครับว่าห้องว่างเนี่ย ห้องว่างที่นี่คือจะเยอะมากๆเลย ผมเคยขายอยู่ที่สยามมาก่อนนะเมื่อก่อนคือแบบเอาแค่ เอาแค่แบบประมาณว่านายหน้าที่หาห้องว่างเนี่ย แค่นายหน้านะห้าหมื่นบาทเฉพาะนายหน้าไม่ไม่รวมเกี่ยวกับการหาห้องเลยนะเชื่อไหมแต่ตอนนี้ดูแบบ เฉพาะดูด้วยตาเปล่านี่เป็นสิบสิบห้องเลยนะชั้นหนึ่งชั้นหนึ่งเมื่อก่อนนี่คือทองคำมากๆเลย คุณไม่มีทางเลย โอเคเดี๋ยวไปเดินดูร้านต่อนะครับว่า เป็นไงบ้าง โหร้านนี้แบบแว่นเยอะมากเลยให้ดูเป็นไงบ้างเท่าไหร่ครับอันนี้ สองร้อย ไงฮะเยอะไหมครับ เยอะมากฮะลองดูฮะดูดีไซน์เยอะมากเลย อืม ร้านนี้แนวลูกไม้สวยดีนะดูดิฮะ ถ้าชอบแนวแบบ แนวเขาเรียกว่าแนวโลลิต้าป่ะ แนวลูกไม้หน่อยวินเทจนิดๆอะไรอย่างเงี้ยสวยดี หวานหวาน เยอะเลย นี่ฮะถ้าสนใจมาได้ฮะร้านนี้ปึ๊บสวย เขาจะมีเอกลักษณ์มากเลย ลายลูกไม้สวย ว้าวร้านนี้สวย ร้านนี้มาดูหรือยังเอ่ย เนี่ยฮะ ให้ดูให้ดู สวยมากเลยคนอยู่เยอะด้วย ถูกมากเลยนะสองร้อย ถูกมากฮะเป็นผ้าแบบ ลูกไม้ เนี่ยผ้าเนื้อดีมาก เออใส่กับกางเกงสวยดีเห็นปะ ใส่กางเกงสวยมาก เป็นทรงครอปใส่ไปเที่ยวต่างจังหวัดไปอะไรเงี้ยสวยอะใส่ถ่ายรูปบอกเลย ใส่สักสองสามครั้งแล้วก็เอามาเซลล์ได้เลย คนเพียบเลย ชอบโทนสีเป็นมันจะเป็นแนว earth tone สีแบบสวยๆ นี่สวย เป็นคาร์ดิแกนก็มี เป็นเสื้อคลุม นี่เขาจับคอนเซปต์แบบโทนสีนี่เลยนะ ว้าว เรียบดูดูแพงมากครับร้านนี้เรียบแต่สวยดี หวานหวาน หมอนี่มาเป็นเซตเลยอะน่ารักมาก หวานหวาน เซตนี้เท่าไหร่คะตัวเอง สองร้อยนะส่งสองกี่ชุดกี่ชุดนะส่ง อ๋อเซลล์ตัวเดียวสองร้อยเลยกี่ตัวก็สองโอเคครับอันนี้คือเซลล์แล้วนะสองร้อยเป็นเซตเลย น่ารักดีอะมีหมวกด้วย ดูดิ ไปทะเล work มากเลยเดี๋ยวด้านหลังเปิดอะ ด้านหลังเปิดออกแซบหน่อย โอเค มีเยอะเลย เป็นเสื้อทรง crop ก็มี โหนี่ก็เซตนี้ก็สวยดี สีแบบ earth tone น่ารักดี ฮิปสเตอร์หน่อยๆใส่กระหมวกเท่ดีอันนี้ดูดิน่ารักดีนะ โอเค ซอยข้างหน้านี่คือแบบนี่ฮะข้างหลังหลังผมนี่คือแบบ ทำไมดีแฟนเก่าขายอยู่ ไม่กล้าเจอ จบกันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ ทำเขาไว้เยอะแล้วเขาอยู่ทั้งครอบครัวด้วย ไม่รู้ว่า เลิกกันหลายปีแล้วไม่รู้จะยังไง เดี๋ยวเราอ้อมๆไปหน่อยเดี๋ยวนะ ไม่กล้าเจอ อืม เก๋ๆปึ๊บ โอ้โหมีแต่ให้เช่าฮะ รถกระหน่ำทั้งร้านเลยเซลล์ สวยมากครับร้านนี้
Weekends, waking up at like six, man. You don't get paid if you sleep in, man. You don't know where I come from. You don't know what I've been through. Realize I don't say shit about all the bread that I
มาตอนนี้เราขึ้นมาชั้นสองแล้วครับโอ้ ชั้นหนึ่งยังปิดเยอะขึ้นมาชั้นสองนี่ปิดกันเพียบเลยเห็นไหม ห้องปิดกันเพียบเลย ปะ เราไปเดินดูดีกว่านี่ฮะเดรส แนวผ้าชีฟองไปทะเลหน่อยๆ อือหือ ชุด เสื้อผ้าแฟชั่นน้อยอะ เอาจริงๆนะถ้าผมแนะนำนะถ้าคุณอยากจะได้แบบแฟชั่นเลยแฟชั่นจ๋าๆแบบ คุณไปฝั่งประตูน้ำอ่ะจะดีกว่าหนึ่งถูก เพราะที่นี่มันค่าเช่ามันแพง ผมเดินดูผมยังไม่โดนเท่าไหร่เลยมันจะเป็นแบบแนวเนี้ย แนวออฟฟิศแนวแบบใส่ได้เรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย สังเกตว่าแบบ ใกล้หน้าหนาวนะแต่แฟชั่นเสื้อผ้า รับหน้าหนาวยังไม่ค่อยมีอ่ะ หรือว่าโรงงานจีนยังไม่เปิดนะ ไปเดินอีกฮะ ตอนนี้เราก็ดูมาสองชั้นแล้วนะฮะ คือจะไปดูชั้นสามที่จริงแล้ว จริงๆแล้วที่นี่มันก็แบบ โอเคที่สุดก็ชั้นหนึ่งชั้นสองชั้นสามนี่ก็ไม่มีอะไรเนาะ เอางี้ดีกว่าเดี๋ยวเดินไปไปดูฝั่งเอ่อ ประตูน้ำกันดีกว่า ช่วงเที่ยงเป็นไงบ้าง ยังไม่เคยมาเดินช่วงแบบช่วงบ่ายๆเลยนะฮะเพราะว่าปกติผมมาก็จะเป็นช่วงเช้าเลยตลาดเช้าเลยเพราะของมันจะใหม่มาก ไป เราไปดูฝั่งประตูน้ำกัน
See, I don't know you at all, but I'm 'bout it. If you 'bout it, don't give a fuck if you're involved, 'cause I'm 'bout it. If you 'bout it, yeah.
ว้าว มาเลยดีกว่าครับตามมา อืม เดี๋ยวไม่โดน แนวนี้ก็ยังขายเรื่อยๆฮะ จ้า อันนี้กาไก่ โอ้ย กางเกงชุดนี้สวยดีเหมือนกันนะ ว้าว bodysuit แซ่บๆเซ็กซี่ ยังได้อยู่เรื่อยๆนะ ร้านนี้แซ่บมากเลยอ่ะ สวยสวย โอเคป่ะ โอ้ โอ้ เท่เลยอันนี้ ส่งทิ้งตัว สวย อันนี้เป็นผ้าอะไรอะครับแบบนี้
คอตตอนค่ะ
อ๋อครับ อ๋อเป็นผ้าคอตตอนนะอันนี้สวยมากดูเซอร์ๆหน่อยน่ารักดีส่งเท่าไหร่อะครับตัวนี้ สองเจ็ดกี่ตัวครับ
ส่งสามตัวต่อแบบ
โอเคครับขอบคุณมากสามตัวต่อแบบเก๋มากเลยอ่ะตัวเองดู
มีหกสี
โอ้นี่มีหกสีอ๋อมันจะต่างกันที่แบบนี้ใช่ป่ะตัวเอง
อ่าอะไรนะคะ
มันจะต่างกันที่ pattern ลายใช่ไหมครับ
ค่ะ
อ๋อ
สีค่ะสีอันนี้ค่ะ
อ๋อโอเคตัวที่สี อ๋อ อ๋อนี่ครับนี่ฮะมีรูปด้วยน่ารักมากเลย นี่ครับ สนใจมาดูได้ฮะร้านนี้แนวชัดเจนมากเลย โอเคอันนี้ก็สวยดีครับนี่ฮะ ใส่ไปทะเลไป summer นิดหนึ่ง adapt กับหมวกสวยมีหลายสีมาก ส่งสองเจ็ด นี่ฮะร้านนี้เก๋ดี
ผ้าดีค่ะคอตตอนคอตตอนร้อยเปอร์เซ็นต์
อ๋อผ้าดีโอเคครับเดี๋ยวไปกันต่อครับขอบคุณ อ๋อสวยอ้าวสวัสดี มันอยู่นี้ด้วยเหรอ
ค่ะพี่
เดี๋ยวขออนุญาตถ่ายโปรโมทให้ <laughs> นี่ครับเป็นร้านเก่าผมที่เคยซื้อมา จริงร้านนี้ขายดีนะ
ค่ะร้านอันนี้
อันนี้เท่าไหร่เออตัวเอง
สองร้อยสิบบาทจ้ะ
สองร้อยสิบบาทนะน่ารักดีตัวเองท่าไปดูหน่อยดิเห็นไหม ทรง crop เนี่ยใส่กับยีนสวยมากเลย สองร้อยสิบบาท
มีสีเดียวนะคะ
มีสีเดียวด้วยอ๋อ
งานนี้แค่สีเดียว
ช่วงนี้ใกล้หน้าหนาวฮะก็แบบแนวไหมพรมกำลังมา
อันนี้ร้อยสิบ
อันนี้ร้อยสิบ
อันนี้เก้าสิบค่ะ
น่ารักดี อันนี้ครับผมเดี๋ยวให้ดูให้ชัดๆร้อยสิบบาทปึ๊บ มีหลายสีมีกี่สีเนี่ย มีห้าสีเนี่ย เก๋มาก อันนี้เคยขายว่าอันนี้เคยขายอยู่ ขายดีนะตัวนี้
อันนี้เก้าสิบค่ะ
เก้าสิบบาทเคยขายสวย อันนี้เป็นร้านเก่าผมฮะนี่รู้จักกันไหมคะขอบคุณมากนะตัวเอง
ค่ะพี่
ร่ำรวยร่ำรวยขายดีขายดี
ค่ะเหมือนกันค่ะ
ว้าวสวย อันนี้ก็สวยดี ดูดิ ใส่สวยมากเลยส่งเท่าไหร่ครับตัวนี้ ร้อยสิบโอเค ร้อยสิบบาท เห็นไหมฮะเพื่อนๆมัน ผมว่าฝั่งประตูน้ำอ่ะถ้าสนใจแนวแฟชั่นเนี่ยที่นี่มันจะค่อนข้างที่จะแบบหลากหลายกว่า เมื่อกี้เอาพูดตรงๆเลย ว้าวอันนี้ แนวกระโปรงเก๋ๆชิคๆ ทีแรกผมก็ขายนะขายดีมากเลยแนวกระโปรง นี่ก็ร้านประจำผม แต่ช่วงนี้มันใกล้ช่วงปีใหม่มันจะแบบใส่ไปงานคนจะใส่ไปงานกันเยอะมาก แนวฟรุ้งฟริ้ง นี่คือจะเป็นโซนแบบแฟชั่นแบบ วิบวับมากอะลองดูนะ
อันนี้อกอันนี้คืออกเนาะ
ลองดู ซอยเนี้ยสิง โอเคครับโทษนะครับ เออเนี่ยร้านนี้ร้านนี้ผมชอบมาก เป็นร้านประจำที่ผมซื้อบ่อย หมวกสวย หมวกสวยดี นี่ฮะ กระเป๋าอะแดปมาอย่างนี้ก็ได้ มาตามมาเลยดีกว่า นี่ฮะร้านนี้ ร้านนี้ค่อนข้างที่แบบ แนวชิคเลยอ่ะ ดูดิ เกาหลีมากอ่ะเสื้อผ้าแต่ราคาก็นิดนึงนะ เนี่ย เก๋ดิ อะไรเป็นชุดนอนเหรอ ชิคมาก เออเป็นเกาะอก อันนี้เป็นเกาะอกใช่ไหมครับโอเค เก๋มากเลยเซตนี้ เจ๋งดิ โอ้โห ลองดูกันนะ เจ๋ง นี่ อันนี้ก็ร้านประจำผมอีกร้านหนึ่งนะฮะ ปกติมาต้องมา มาบ่อย เออเก๋ดิ เฮ้ยดูดิ ดูดิ คือผ้ามันแบบเจ๋งมากเลยนะ มันจะเป็นซีทรู แต่ เอาจริงแล้วแบบเป็นใส่แค่เสื้อในก็ ไม่โป๊เท่าไหร่นะเพราะว่าด้วยความของลายแล้วก็ลายดอกเนี่ยมันก็ ค่อนข้างที่จะซอฟต์อยู่แล้วดีอันนี้ส่งเท่าไหร่ครับ อันนี้สองร้อยห้านะครับมีสามสีเห็นปะ สีพีชสีแบบ น้ำตาลสีน้ำเงินสวยสวยสวย work สองร้อยห้าก็น่าจะไปประมาณสักขายเอาจริงนะสักต้องห้าร้อยอ่ะ ประมาณนี้ อันนี้ก็สวยดีลายลายดอก โหผ้าดีมากเลยอ่ะมันจะเป็นแบบ เป็นลายกุหลาบ อันนี้ก็เจ๋ง ตัวนี้เท่าไหร่ครับ สองหกฮะตัวนี้สองหก ถ้าผมขายผมขายประมาณห้าร้อยเพราะ ต้องต้องชาร์จเยอะ แจ็คเก็ตก็เก๋ เนี่ยดีเลยตอนนี้จะอยู่ตรงหัวมุมเลยเห็นปะ มุมแดงตรงทางเข้าเลยหัวมุม โหนี่ก็กางเกง work มากเลย เป็นเป็นขาแบบบอลลูนอะ ซิปหลัง ขาบอลลูน work เจ๋งนะร้านข้างหลังผมปกตินะผมบอก trick อยู่อย่างนะแบบสมมติถ้ารับมารับเสื้อผ้ามาแพงเนี่ย การชาร์จการบวกประมาณมันต้องแบบเท่าตัว up อะอย่างเช่นว่าสามร้อย คุณต้องบวกไปเลยประมาณหกร้อยบาทถึงหกร้อยห้าสิบอะ เพราะว่าการเรียกว่าอะไรค่าแบกรับภาระมันสูงไงแต่ถ้าสมมติรับมาตัวละร้อยร้อยห้าสิบร้อยยี่สิบอย่างเงี้ย คุณบวกแค่ สองร้อยห้าสิบพอ ก็โอเคแล้วอะ เอาตัวละร้อยอะไรเงี้ยมันมันไม่เท่าไหร่ไง เดี๋ยวไปเดินดูอีกนะฮะ
Grateful, can't stand sitting back while I'm eating mine, but hate won't put food on the table. Now they all attacking them, cause I'm passionate. Nissan gotta take it to the maxima. Told them I was up next and they laughed at them. So I didn't say shit, I just backed it up, uh.
เป็นไงบ้างครับเพื่อน ถูกใจไหมครับแฟชั่นที่ผมมาอัปเดตวันนี้นะฮะ ถ้าใครอยากต้องการเอาไปขายส่งนะผมแนะนำเลยมาตอนประมาณแบบตีห้าตีสี่ตีห้าเนี่ยคุณจะได้แบบของสดของแบบ ใหม่ๆเลย คอลเลคชันใหม่ๆเลยเพราะว่าเขาจะเอามาขายตอนเช้าๆก่อน ช่วงสายๆนี่ก็คือแบบมันจะเป็นของที่เหลือจากตอนเช้าอ่ะ โอเค แล้วถ้าชื่นชอบคลิปนี้นะฮะยังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับเดี๋ยวครั้งหน้านะผมจะไปที่ไหนทำอะไร หรือไปรีวิวที่ไหนอีก คอยตามมานะครับขอบคุณครับ
I don't wanna wake up, wake up, man, I don't wanna wake up, wake